นุ่นพูดแล้วสาเหตุไม่มีทายาท เรียกได้ว่าคงแทบไม่มีใครไม่รู้จักนางเอกสาวที่มากความสามารถอย่างสาวนุ่น-วรนุช ภิรมย์ภักดี นักแสดงชาวไทยทางวิกหมอชิต เป็นบุตรสาวของปรีชาวงศ์สวรรค์กับระเบียบวงศ์สวรรค์เข้าสู่วงการบันเทิงโดยการชักชวนของแก้วพรีเมียร์ และแสดงละครเรื่องแรกแจ้งเกิดคือปอบผีฟ้าทางช่องเจ็ดเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ คู่กับนุติเขมะโยธิน นุ่น-วรนุช โดยด้าน โดยด้านชีวิตคู่นั้นสาวนุ่นได้จูงมือต๊อดปิติภิรมย์ภักดีทายาทอาณาจักรสิงห์อันยิ่งใหญ่แต่งงานกันไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง คู่นี้เจอเจอกันเพราะบริษัทที่หนุ่มต๊อดทำงานด้วยนั้นเข้ามาเป็นสปอนเซอร์การประกวดนางงามที่สาวนุ่นเป็นพิธีกรในงาน บวกกับฝ่ายชายก็ชื่นชอบสาวนุ่นมานาน จึงค่อยๆปลูกต้นรักซะจนงอกงาม และได้แต่งงานจวบจนใช้ชีวิตคู่กันในปัจจุบันและถึงแม้ว่าหนุ่มต๊อดสาวนุ่นนั้นจะแต่งงานใช้ชีวิตคู่กันมายาวนานถึง เก้า ปีแล้วก็ยังไม่มีวี่แววว่าจะมีทายาทมาเป็นโซ่ทองคล้องใจสักที ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับที่รอคอยเบบีเจ้าตัวเล็กถึงกับเอ่ยปากว่าเมื่อไหร่สาวนุ่นนั้นจะมีทายาทให้ทุกคนได้เชยชมเสียที นุ่น-วรนุชบอกว่า คิดว่าคงจะไม่มีลูกแล้วอย่างแน่นอน ตอนนี้ใช้ชีวิตคู่ก็แฮปปี้ดี ต่างคนต่างทำงาน สามีทำธุรกิจ ส่วนตัวเองก็มีทั้งทำธุรกิจ รวมทั้งงานในวงการบันเทิง ชีวิตสบายๆด้วยกันทั้งคู่ ส่วนภาพที่เห็นตัวเองเคยอุ้มหลานอุ้มเด็กตัวน้อยๆ จนทำให้หลายคนลุ้นว่าอาจจะเปลี่ยนใจคิดกลับมามีลูกนั้น สาวนุ่นตอบว่าตนเจอหลานและเล่นกับหลานเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่ถ้าให้จะมีลูกเองคงต้องขอบอกว่าคงไม่ดีกว่า ทางครอบครัวตนเองรวมทั้งครอบครัวของต๊อดก็ไม่ได้มีใครถามหรือกดดันอะไรในเรื่องนี้ และขอยืนยันว่าชีวิตแฮปปี้ดีมากๆ